โอ้เจ้าดอกไม
สวัสดีช่วง้
เธอสวยงดงามยามเมื่อลองสัมผัส
ค่ำๆแลงๆครับพี่น้อง มื้อนี้ สวัสดีไป
โอ้เจ้าดอก
เอฟ ซีสุผู้สุคนนะครับ เอฟ ซี ปลาดากก็มีอยู่เด้ คอมเมนต์ก็ได้ นะครับ กะทักทายพี่ทักทายน้องสุผู้สุคนมื้อนี้ยามมื้อแลง แดดร่มลมตกมาเฮ็ดกิจกรรม ภายในบ้านในจักหน่อย นะครับเพราะว่าทั้งพุ่นเพิ่นส่วนซานส่วนซานอยู่เฮาก็สิส่วนซานด้วยกันนั่นแหละแต่ว่าของป๋าดากคือสิบ่แห้งดอก นะสิพามาขยาย เอ่อต้นพันธุ์ของเขาเอิ้นนี่หยังนะครับต้นผักเสี้ยนฝรั่ง นะที่ดอกงามๆสวยๆล่ะพี่น้องนี่ เพาะไว้หลายพอสมควรอยู่ นะครับเพาะไว้หลายพอสมควรอยู่แล้วก็มี นะครับสิเป็น งอนไก่ งอนใจงอนไก่ใหญ่ร่นงอนใจ งอนไก่ใหญ่นะครับถือว่าเป็นพันธุ์ใหญ่นะครับ เป็นพันธุ์ใหญ่ดอกใหญ่อันนี้คือสิบ่แม่นดอกเดี๋ยวเบิ่งทรง เออ ถอนถิ่ม อันนี้คือสิบ่แม่นดอกว่า เดี๋ยวเบิ่งใบบ่แม่นนะครับ มันมาจังใดล่ะมันปนกันมาติมันเหี่ยวคือมันจังใดนะครับกสิพามา ขยาย นะครับเขาจะเอาออกคือหลังจากเขาเพาะไว้แล้วเขาก็เอาออกมาลงกระถางจริงๆแล้วเขาต้อง มันก็ต้องสองขั้นตอนสามขั้นตอนพุ่นละเขาช่วยเขาสิปลูกได้เขาก็ใส่ใส่ถุงช่ำก่อน นะครับเขาสิใส่ถุงช่ำก่อนแต่ว่าของป๋าดาก มันประเภทลัดขั้นตอนแน่จักหน่อยอยู่ เนาะแต่ว่ามันก็เริ่มมันก็ใหญ่ตั้งโตได้แล้วล่ะ นะครับเขากับลัดขั้นตอนตามสไตล์ของเขานี่แหละอย่าไปเฮ็ดคือเขาเดี๋ยวเขาสิว่า อืม อันใด อันที่เฮ็ดคือเขาทุกสิ่งทุกอย่างอะไร แต่สิว่าเขา บ่เก่งนะ คือเฮ็ดแต่นำเขาแท้สิว่า บ่เฮ็ด บ่เฮ็ดก็บ่ได้ นะครับเฮาก็สิ ขยายทั่วนี้จักหน่อยก่อนกระถางบ่มีกระถางใหญ่พี่น้องมีแต่กระถางน้อยๆแต่ว่าถึงที่ลงกระถางน้อยไว้คือกันล่ะเป็นการเป็นการช่ำนะครับเป็นการช่ำไว้ ในจักหน่อย เนาะ เป็นการช่ำ นะครับเป็นการช่ำไว้ ดินนักก็ไปซื้อมานั่งหันนะครับเป็นดินอ่าผสมแกลบ เพื่อที่การระบายน้ำ ที่ได้ดีนะครับดินผสมแกลบ นะ การระบายน้ำก็ที่ได้ดีขึ้น นะครับ ถุงละเศร้าพะนะพี่น้องได้ถุงหนึ่งพอดี อันนี้ได้กระถางหนึ่งพอดี เนาะ ดินผสมแกลบ นะ ดินผสมแกลบแบบเป็นสี่แหละครับ ยี่ห้อยังกระซามหัวมันเราจะไปสนใจ เนี่ย ก็ถือว่า เนี่ย ดินผสมแกลบที่สวย นะครับเวลาเรารดน้ำ การระบายน้ำให้ดี คือว่า เขาเวลาเขาใส่ปุ๋ยใส่ไอนี่มันก็สิโอเคนะครับแต่ดินปลูกทั่วไปเนี่ยมันมันแน่น นะครับมัน มันค่อนข้างที่สิแน่น นะ มันเป็นแต่ใหญ่ลงหรือบ่คือจังใดใหญ่ลงรถเนาะพี่น้องเนาะใช่ว่า อืม เฮาต้องมั่นใจ ตัวของหมู่นี่ นะครับเฮาใหญ่ลงรถ ใส่ดอกถุงมือบ่คัก มีจักต้น อันนี้ต้นหยัง อันนี้ก็แม่นอัน ผักเสี้ยนด้วยกันติโอ้อันนี้ก็อันนั้นคือกัน มันมีสองพันครับ นะ เฮาสิปลูกลงน้ำกันนี่แหละเพราะว่านี่กระถางใหญ่ นะครับอันนี้กระถางใหญ่ เฮาก็สิปลูกลงน้ำกันนี่แหละ อาทิตย์ลงที่แน่นๆจักหน่อยก่อน นะครับ เฮาก็สิปลูกลงน้ำกันนี่แหละ จาก เอ่อ หรือมันถ้ามันใหญ่ขึ้นมาค่อย แยก อีกจักเทื่อก็ได้ แต่ว่ากระถางขนาดนี้ก็ถือว่า ถือว่ากระถางใหญ่อยู่ไหน นะครับถือว่ากระถางใหญ่อยู่ เขาสิส่วนเอาเด้ อันนี้มีอยู่สองมีอยู่สองต้น เขาสิส่วนขึ้นมาจังสี่นี่พี่น้อง เขาสิเอาดินเพิ่นนำ ประสานมันสิใต้ ต้องเอาดินเพิ่นมานำ นะประสานเพิ่นสิปรับสภาพบ่ได้ นะครับ นี่อีกต้นหนึ่ง เขาก็ส่วนเอาคือกัน เขาก็ส่วนเอาคือกันล่ะครับพี่น้อง ถือว่าเป็นอ่าหงอนไก่ ที่ใหญ่ ดอกใหญ่ แบบว่า ป๋าดากก็บ่เคยเห็นว่ามันใหญ่ขนาดนี้ นะครับ บ่เคยเห็นว่ามันใหญ่ขนาดนี้ อัน จะปากเด้อ หลักเป็นมากตัว หดน้ำให้ชุ่มๆมันก็น่าสิอยู่ได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะ กาวาว่า อันนี้เอาเอาสองต้นซ้ำนี้ล่ะอันนี้มันคือต้นบักเขียเขี้ยแต่มันมาจังไดคือบ่ได้เอาบักเขียเขี้ยมานำ
ไม่เอา ไม่เอาเปลือกไอ้นี่
เอ๊ะ
ไม่เอาเปลือก
เปลือกอะไร
ไอ้ มะพร้าวใส่
บ่ แจบกับเหลือเฟือแล้ว อันนี้มันคือต้นบักเขือเขือแต่พี่น้องข่อยดมเบิ่งกินมันกันนะมันมาแต่สังแต่ข่อยไปเด็ดมาแต่สวนคักๆเลยข่อยข่อยคือบ่ได้เด็ดบักเขือเขี้ยเขาเจ้ามา บ่แม่นดอก ก็คือบ่ได้เด็ดบักเขือเครือเขาเจ้ามาว่าซั่นดิ มันสิมาแต่ไสบักเขือเครือมาข่อยเงินหลายแท้ นะได้เอานี่เอาสองต้นพ่อพี่น้อง ถ้าแต่มันเป็นต้นบักเขือเครือ ต้นหงอนไก่ก็ถือว่าต้นใหญ่พอสมควรอยู่ นะครับต้นหงอนไก่ก็ถือว่าต้นใหญ่พอสมควรอยู่อุ้ย สั่นล่ะพี่น้องเบิ่งดิ ผักเสียดผักเสียนฝรั่ง ชาวบ้านเฮาเอิ้นก็เอิ้นผักเสียนผักเสียนผีก็เอิ้น นะครับผักเสียนผีก็เอิ้น คือกัน เนี่ยนะครับผักเสียนผีก็เอิ้นด้วยกัน สวนครัว เบิ่นสวนครัว สวนยอมหน้าบ้านสวน อันดอกไม้ จัก งามเอาตัวเจ้าของ ผู้อื่นบ่งามก็แล้วแต่ละ อืมบักพริก กำลังสิดอดอดอครับดอกจากภาคทางบ่ติดจากหน่วย ดอกขาวจากภาค ดอกแต่ต้นคานี่ จนว่าพี่ ดอกเต็มอึ้งตึง ทางทางบ่ทันเห็นหน่วยจักหน่วย มันต้นน้อยอยู่เนาะ อืมมันต้นน้อยอยู่โอ้ย นี่กระถาง เอาใส่นี่ก่อน นะครับถ้ามันใหญ่มันงามก็โอเค ขั้นนี้ก็โอ้ ได้การอยู่ เหลืออีกหลายอยู่พี่น้องเนี่ยกะทิพยายามปลูก ปลูกแมงเต็มเฮือนล่ะเต็มนี่แหละก็เกิดมามักแต่เนี่ยมันงามงามผลึกพิลือ งามปลาล่ำปลาเหลือ งามโพดงามโพ งามบ่เบิ่งหน้าผู้ใด หลายๆคนก็สิเคยเห็นอยู่ดอก ดอกผักเสียน ผักเสียนผีผักเสียนฝรั่งน่ะ นะครับหลายๆคนก็สิเคยเห็นอยู่ดอก กระถางอันนี้มันกระถางอันนั้นตอนมันมันกระถาง มันเป็นกระถางกล้วยไม้ต้นนี้ เพราะงั้นอันดินมันออกข้างเบิดนั่นล่ะแหม่ เมื่อมันกระถางต้นไม้ พี่น้อง เอ้ยพี่น้องเอ้ย อืม อัดลงแน่นๆอยู่เก่าล่ะ คือฮ้อนแท้ขี้ดินแหมเขาเจ้าตากแดดบ่ว่า ฮ้อนฮ้อน ต้นไม้ข่อยสิบ่ตายหรือฮ้อนปานนี้ อืมพี่น้อง อืม เนาะ อืม อืม เขาเฮ็ดดินขายพร้อมตัวร้าน ร้านบัง
ฮะ
ร้านเขาเฮ็ดดินขายพร้อมตัวสนุก
ไม่ลาเมื่อถึงที่ไหน ก็มากกับที่ด่าคนไทย
นะ
ถ้ามากกับที่ด่าคนไทย
ด่าสามหัวมันแล้ว ตูบ่ดูแลเองไหมแต่ตูบ่อยากติดไฟตูบ่อยากโดนนั่นตูก็ต้องดูแลสันตัวซอยกันสันตัว
คนไทย
คอเซ็นเตอร์ไหม
คนไทยชั้นต่ำ
ตามสู จะมาหากินบ้านตูก็แล้วกัน
ได้เขาก็ได้บ่ชะ
เออ ตูก็บ่ต้องมาหากินบ้านตูกลับไปบ้านเบิดโลด พอใจอยู่อ่ะคันพอใจอยู่อ่ะ
ไม่ใช่ว่าพวกมึงจะมาด่าต่าด้าวนะ ต่าด้าวก็มีหัวใจนะ
เออตาด้าวก็มีหัวใจเหรอไอ้พวกตาด้าวเนี่ย พอใจหนีกลับไปบ้าน ว่าอยากอยู่บ่ได้ว่าหยังกัน
ต่าด้าวก็มีหัวใจนะ
อืม ไม่ได้ว่าอะไรกัน หนีกลับไปเลย
มันก็แบบถูกคนไทยดูถูกดูแคลนเฮ็ดงานหม่องใดก็ดูถูก เขาก็มาตัดไฟตัดน้ำตัดนี่ล่ะบ่ส่งน้ำมันอหย่างนี้ล่ะ
อืม ไม่พากันดูแลนี่ก็รู้ว่าเขาไปอยู่ในพื้นที่ตัวเองก็ดูแลสิ
พวกคนไทย พวกคนไทยชั้นต่ำ
อืม
อ่า ต่ำตรงอย่างนี้เลยนะ
ตามตม <laughs> มันก็ใส่ภาษาเขาละ
เออเขา เขาตัดไฟตัด
คนไทยใช้ตามตามต้มสิ <laughs> เอาแล้วแต่เขาสิวางได้ละ แล้วแต่เธอ
เขาก็เป็น
เออแล้วแต่เธอ ไม่ว่าล่ะนะ
ที่ที่บ่สนับที่บ่สนับสนุนสินค้าไทยที่บ่อหย่างไทยแน่อหย่าง
นะครับ โอ้ยก็แล้วแต่สู
หนีไปอยู่บ้านสูคุณวะ
มีไปอยู่บ้านสูพุ่น ก็แล้วแต่สูสูที่สนามปัสนามก็แล้วแต่สู
ว่าอย่าทาอะไรไม่คิดโรงพยาบาลเดือดร้อนนะวะสัน
<laughs> นะ นะครับ เอา ก็ว่ากันไป
โรงพยาบาลเดือดร้อนนะ
อืม
ทำอะไรไม่คิด
เจอเขาว่าทำอะไรไม่ขี้เลยแบบนี้
เออเออ
ตูขี้ดีแล้ว
ตาตรงจริงๆเลย
เออ
มันอยู่ไทยหลายมันเลยใส่คำภาษาไทยนะ
<laughs> นะครับ เออได้ก็ได้ภาษาไทยเว้ย
เออ
คือบ่ได้ภาษาพม่าตูที่บ่ได้รู้จักนำ
ชี้ได้ยังไงเขาเดือดร้อนกันหมด คนไทยช้าตา
ตาโตมว่าติ
ได้กับก็ชัด ก่อนยืนได้มันชัดตะกอน เขาก็ทุกคนตัดไม่มันแค่นี่จะเกียร์นี้ กรอบกันเลยได้แล้วมันติดแตกกันเลย อะไรถอยว่ามันไม่ไม่ กรอบกันเลยถูกกันเลย
จึงว่าตูตำตมจังซาน
ลุงพ่อบ้านอยู่นี่เขาก็คอมเมนต์บอกว่า หาเรื่องให้พม่าที่อยู่นี่อีกแล้ว
<laughs> เอาอีกแล้วว่าจี
เออ
นะครับเฮากะมาขยายกันเดี๋ยวเบิ่ง ว่ามันสิได้ขนาดใดเดี๋ยวแต่ว่าเหลือหลายอยู่พี่น้องเหลือหลายอยู่ ค่อยๆขยับขยายออกเอานะ ใส่โพโพไปโลดเพราะว่าของมันหลาย ใส่โพโพไปโลดหูจักบ่ใส่โพโพ ใส่เต็มกระถางโลดนะใส่ รากมันยาวเลยนะเนี่ยรากมันยาวพอสมควรเลยนะเนี่ยขนาดว่ามันตัวว่าต้นมันเล็กๆแต่รากมันยาวเลยดิ อยู่อยู่ถือพม่าด่าเว้ย สังหาเฮ็ดเว้ย ตาโตมว่าซั่น อ่ะนะครับ สำหรับคลิปนี้ นะเฮากับมาพอกันยามมื้อแรกในการ ขยายหรือ รีแลกซ์จักหน่อยซื่อๆดอกพี่น้องเดี๋ยวสิเบิ่งว่า อยู่รอนี่มีอีหยังแน่ นี่แหละครับ มีแนวสิอวดอยู่ดิ ที่ทางนอกบ้านมีแนวสิอวด นะครับ มีแนวอวดพี่น้องอยู่ดีพี่น้องเลย เบิ่ง พวกเจ้าวางไหน บ่อนบักม่วงเบาเด้ เบิ่งแซงนั่นใครมาติดเบิดแต่มาแต่สิกินเบิด พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เนี่ยสิอวดพี่อวดน้องเป็นไดคักบ่ พวกเจ้าว่า นี่ ครั้งนั้น พอสมควรอยู่พี่น้อง คือสิพ่อได้อยากพ่อได้อยู่ดอกที่ปีนี้ก็ได้ เนาะ สิพ่อได้อยากได้อยู่ดอก มาเบิ่ง มาเบิ่งอันนี้มาเบิ่งแซงนี่ มาเบิ่งแซงนี้ ทั้งนี้ก็คักคือกันพี่น้องเบิ่ง ย้อนแสงแหน่จักหน่อย เออนั่นล่ะตามมันเขาปะ นะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ พอได้อยู่ได้กินด้วยแหละพี่น้องจังพักไอ้จังพักแขวเรียจังซี่เนี่ยงามงาม เน็บไว้เฮ็ดไว้ก็พอได้พอใหญ่ แก้ขัดแก้เขินอยู่เด้ นะ เดี๋ยว เริ่มซื้อไอ้นั่นมาคุยบักพร้าว
นั่นไง
ขุยขุย
สับเอา
โอ้ย อันนั้นเขาเรียกมะพร้าวสับมันจะมาเรียกขุย นะครับเอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สาเกินพบกันในคลิปหน้านะครับ
ฉีดไอ้นั่นใส่ฉีด
พบกันในคลิปหน้า
ฉีดสเปรย์
แล้วก็จะเริ่มเป็นกำลังใจให้ป๋าดากกันนะ นะด้วยการเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ อืมรับหูรับตาแชร์โดยพี่น้อง เนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้สวัสดีครับ